เสียงลมแทรกซึมผ่านซอกหน้าต่างเก่าๆ ราวกับมีชีวิต ทั้งเย็นเยียบและน่าสะพรึงกลัว บานหน้าต่างไม้เก่าเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆ โดยไม่มีพัดลม เสียงบานหน้าต่างถูกไถกับวงกบดังเนิบๆ ราวกับมือที่กำลังคลำหา เมษามองเห็นเงาที่มุมห้องซึ่งดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหว เงาดำมืดค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เตียงนอนของเธอ ใครอยู่นั่นน่ะ เธอกระซิบถามน้ำเสียงสั่นระริก เสียงกระซิบเริ่มชัดเจนขึ้น เหมือนใครบางคนกำลังเรียกชื่อเธออย่างแผ่วเบา ทว่าแฝงไปด้วยความเย็นเยียบ ความมืดค่อยๆกลืนกินทุกสรรพสิ่งรอบตัวของเมษา เสียงนาฬิกาดังตึก ตึก เรียกความสนใจของเมษาได้เป็นอย่างดี แสงจันทร์สลัวส่องผ่านม่านบาง กระทบเงามืดมิดตามมุมห้อง เด็กน้อยรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องมองมาที่เธอ ความรู้สึกแปลกประหลาดคืบคลานตามผิวหนัง ขนพองสยองเกล้า เธอค่อยๆหันหน้าไปทางมุมห้อง ช้าๆ เงาดำเริ่มขยับเขยื้อน ราวกับว่ามันมีชีวิตจิตใจ จากเงาบางเบาสู่เงาทึบๆ เปลือกตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นระทึก เงาลึกลับนั้นค่อยๆก่อรูปขึ้นเป็นเงาร่างของชายตัวสูง ใครอะ เมษากระซิบ น้ำเสียงสั่นระริก เงานั้นคลี่ยิ้มกว้าง และเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้เตียงของเธอ เมษาร้องเสียงสั่น พี่ก้อย พี่ก้อย พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม อะไรหรอ มีอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้มีใครสักคนกำลังมองเราอยู่ ก้อยหัวเราะน้อยๆ ฝันไปแน่ๆ แค่เงาม่านมันปลิวเฉยๆ ไม่ใช่ มันไม่ใช่แค่เงา มันมีชีวิตนะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้น บ้านหลังนี้มันมีอะไรแปลกมากเลยนะพี่ ตั้งแต่วันแรกที่เราย้ายเข้ามา บทนำ เสียงกระซิบแห่งความทรงจำ เมษาสูดลมหายใจลึก เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเก่าๆ ทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย บ้านหลังนี้มีบางอย่างที่แตกต่าง ราวกับมีชีวิตและจิตวิญญาณซ่อนอยู่ เธอเพิ่งย้ายมากับครอบครัวเพียงไม่กี่วัน พ่อซื้อบ้านหลังนี้ในราคาที่ถูก เพราะเจ้าของเดิมต้องการขายด่วน ใครๆก็บอกว่าเป็นบ้านเก่าที่ดูน่ากลัว แต่ว่านายตรีพ่อของเมษากลับมองว่าเป็นโอกาสที่ดี คืนนี้เมษารู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง แต่เมื่อหันไปมอง กลับพบเพียงเงามืดที่ดูประหลาด ราวกับมีชีวิตและคอยจับจ้องเธอ ใครอยู่ตรงนั้น เธอกระซิบเสียงสั่นเครือ ความเงียบเป็นคำตอบเดียวที่เธอได้รับ แต่เมษารู้ดีนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวลึกลับที่กำลังรอคอยการค้นพบ พ่อของเธอ นายอภิชาติ หรือนายตรี วิศวกรหนุ่มที่ย้ายครอบครัวมาพักฟื้นหลังจากโครงการก่อสร้างที่เครียดหนัก ไม่เชื่อเลยว่าลูกสาวจะเจอเรื่องแปลกๆ
นี่มันก็เป็นแค่บ้านเก่าธรรมดานั่นแหละ มีแค่เสียงลม แล้วก็จินตนาการของลูกแค่นั้น
แต่เมษารู้ว่ามีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ และเธอจะค้นหาให้พบ เมษาไม่ยอมแพ้ให้กับคำปฏิเสธของพ่อ เธอเริ่มสังเกตบ้านหลังนี้อย่างละเอียด บ้านเก่าสองชั้นที่พ่อซื้อมาในราคาถูก ดูเก่าแก่และทรุดโทรม กลิ่นของความลับสอดแทรกอยู่ทุกซอกทุกมุม ในห้องเก็บของชั้นบน เมษาพบกล่องเอกสารเก่าๆที่ถูกทิ้ง เธอค่อยๆเปิดออกด้วยความระมัดระวัง ข้างในมีภาพถ่ายเก่าแบบขาวดำ รูปครอบครัวที่ดูน่าสงสัย เธอสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กน้อย ใบหน้าของทุกคนในภาพดูเคร่งเครียด ราวกับซ่อนความลับบางอย่าง สายตาของพวกเขาดูหลบหลีกและไม่เป็นมิตร มีอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้แน่ๆ เมษาคิด เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเก่า ราวกับส่งเสียงกระซิบ ตอบรับความตั้งใจของเด็กหญิง บอกเป็นในว่าความลับกำลังจะถูกเปิดเผย ตอนที่สอง รอยเท้าที่ลึกลับ เมษาคุกเข่าลงตรวจดูรอยเท้าอย่างใกล้ชิด รอยประหลาดนั้นปรากฏบนพื้นไม้เก่าที่มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย แม่ เธอร้องเรียก มีอะไรแปลกๆที่พื้นห้องอะ คุณแม่เดินเข้ามาสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเห็นรอยเท้า นี่มันอะไรอ่ะ รอยเท้าดูเล็กกว่าปกติ ราวกับเป็นรอยของเด็กเล็กๆ แต่มีบางอย่างที่ไม่ปกติ รอยถูกลากเซซ้ายขวาอย่างเหน็ดเหนื่อย ปลายนิ้วเท้าดูเหมือนถูกลากกรีดบนพื้นไม้ มันไม่เหมือนรอยเท้าของใครในบ้านเราเลยนะแม่ เมษากระซิบ นายตรีได้ยินเสียงก็เดินเข้ามา ใบหน้าซีดลงทันที เมื่อเห็นรอยเท้าประหลาดนั่น เขารู้สึกถึงบางอย่างที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ เสียงกรีดประตูห้องเก็บของดังขึ้นช้าๆ เมษาสูดหายใจลึก แสงสลัวสลัวส่องกระทบตุ๊กตาเก่า ตุ๊กตาพอร์สเลนสีซีดจาง วางอยู่บนชั้นวาง ดวงตาสีน้ำตาลดูประหลาด ราวกับมีชีวิต ริมฝีปากแกะสลักงดงาม แต่ก็ดูไร้ชีวิตชีวา แปลกจัง เมษากระซิบ ขณะที่มือค่อยๆเลื่อนไปจับตุ๊กตา ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆขึ้นที่ข้างหู ช่วยฉัน เมษาสะดุ้ง หันซ้ายขวา ไม่มีใครในห้อง นอกจากตุ๊กตาตัวนี้ที่กำลังจ้องมองเธออย่างไร้อารมณ์ กลิ่นอายแห่งความลับ เริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ เธอมาจากไหนอะ เมษาถามเสียงสั่น แล้วตุ๊กตาก็ขยับเพียงเล็กน้อย หรือว่าเราจะคิดไปเอง ช่างเถอะ เมษาจ้องมองตุ๊กตาอย่างใจหาย มันเป็นตุ๊กตาผ้าเก่าแก่อีกตัวหนึ่งซึ่งวางข้างๆกัน เย็บอย่างประณีตด้วยมือ ใบหน้ามีรอยขาดวิ่นตรงแก้ม ดวงตาทำจากกระดุมเก่าสีน้ำตาลเข้ม ดูคล้ายกำลังมองทะลุเข้ามาในจิตวิญญาณของเธอ เธอหยิบตุ๊กตาขึ้นมา สังเกตเห็นชื่อปักไว้ด้านหลัง จูเหรอ เป็นชื่อหรือเปล่า ชื่อนั้นมีเพียงครึ่งชื่อ ราวกับถูกฉีกขาดออกไปบางส่วน คุณแม่นั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง สีหน้าครุ่นคิด เสียงเพื่อนบ้านยังคงวนเวียนในหัว เมื่อ50 ปีก่อน เธอเริ่มเล่าให้นายตรีฟัง มีเด็กหญิงคนหนึ่งหายตัวไปไม่มีใครทราบสาเหตุ นายตรีนิ่งเงียบ แต่แววตากลับมีความหวาดหวั่นแฝงอยู่ เรื่องนี้ถูกปกปิดมานาน ราวกับมีใครบางคนพยายามซ่อนความลับนี้เอาไว้ ไม่อยากให้ถูกเปิดเผย เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างราวกับกำลังซึมซับเรื่องราวเศร้าหมองที่ถูกปิดกั้นมานานแสนนาน ในตอนกลางคืนเสียงกระซิบแผ่วเบายังคงดังขึ้นอีก คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เมษาหันไปมองเห็นเงาบางๆที่มุมห้องมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแล้วค่อยๆจางหายไป คราวนี้ไม่ได้คิดไปเองแน่ มีบางอย่าง หรือจะเป็นผี ช่วยอะไรช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ เธอตัวสั่น หยิบผ้าห่มมานอนคลุมโปงแน่น ตอนที่3เงาปริศนา เมษาถอยหลังอย่างช้าๆเมื่อเห็นตุ๊กตาขยับหัวใจเต้นแรงเสียงหายใจแผ่วเบา อีกครั้งที่เธอ ถูกพลังงานลึกลับบางสิ่ง ดลจิตใจให้ต้องเดินเข้ามาหาตุ๊กตาตัวนี้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน นายตรีได้ยินและรีบวิ่งขึ้นมา มีอะไรเหรอลูก แต่เมื่อมาถึงตุ๊กตาก็นิ่งเหมือนเดิมเหลือเพียงฝุ่นจางๆบนพื้น คืนนั้นเมษาพบบันทึกเก่าๆซ่อนไว้ในซอกผนังเป็นเรื่องราวของเด็กหญิงที่หายสาบสูญจากบ้านหลังนี้เมื่อ50 ปีก่อน เธอเริ่มสงสัยว่าบ้านหลังนี้ซ่อนความลับอะไรไว้เด็กหญิงเปิดบันทึกเก่าอ่านอย่างระมัดระวัง เพราะกระดาษเปราะบางราวกับพร้อมจะฉีกขาดออกเป็นชิ้นๆตัวหนังสือซีดจางแต่ทว่ายังคงอ่านออก บันทึกเล่าถึงเด็กหญิงชื่อจู อายุ10 ขวบเธอหายไปอย่างปริศนาเมื่อปีพ.ศ. 2500 กว่าๆครอบครัวค้นหาทั่วบริเวณแต่ไร้ร่องรอย ตำรวจสันนิษฐานว่าเธออาจถูกลักพาตัว ด้านหลังบันทึกมีบางอย่างถูกขีดฆ่าออกอย่างรวดเร็ว ราวกับต้องการปกปิดความลับบางอย่าง เมษาสังเกตเห็นรอยเลือดจางๆติดอยู่ที่ขอบกระดาษ นายตรีเข้ามาในห้องอีกครั้งสีหน้าดูกังวล ลูกกำลังทำอะไรอยู่น่ะ มีอะไรไหมที่ลูกอยากจะบอกพ่อ สายตาของนายตรีดูเปลี่ยนไปเขาดูหวาดหวั่นเหมือนความทรงจำบางอย่างกำลังไหลย้อนกลับมาเมษาหันมามองพ่อ พ่อ พ่อเคยได้ยินเรื่องเด็กหญิงที่ชื่อจูไหมคะ ลูกไปเอามาจากไหน เขาถามเสียงสั่น เสียงกระซิบดังขึ้นอีก ช่วยฉันด้วย เมษารู้สึกได้ว่าความลับกำลังจะถูกเปิดเผย และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว ตอนที่ 4 รอยต่อแห่งความตาย คืนนั้นเมษาตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าต่างชั้นสองโดยไม่รู้ตัว เสียงลมพัดผ่านใบหน้าราวกับมีใครบางคนกระซิบที่ข้างหู ในบันทึกเก่าที่เธอพบเล่าว่าเด็กหญิงคนนั้นชื่อน้องจู บรรยากาศภายในบ้านในตอนนั้นเต็มไปด้วยความวิตกและหวาดกลัว จู จู จูอยู่ไหนลูก จูไปอยู่ที่ไหน แม่ของน้องจูร้องไห้ตลอดเวลา ตามหาทั่วบ้านแล้วก็ไม่เห็นลูกเลยอ่ะ ลูกหายไปไหนกันแน่ จู กลับมาหาแม่เถอะลูก พ่อของน้องจูเริ่มค้นหาอย่างระมัดระวัง เช็คทุกห้อง ทุกซอกทุกมุม เสื้อผ้าก็อยู่ที่นี่ รองเท้านักเรียนก็ยังวางอยู่ แต่ตัวเด็กหายไปไหนอ่ะ ชาวบ้านที่พากันมาช่วยค้นหา ต่างร้องระงม ความวุ่นวายเริ่มแผ่วเบาลง ความเงียบหนาวค่อยๆปกคลุมบ้าน ราวกับความตายคืบคลานเข้ามา เมษาเริ่มเห็นภาพวูบๆของเด็กหญิงในชุดสีขาว ยืนอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาเศร้าหมอง มือเรียวบางชี้ไปที่ผนังห้องเก่าๆ เมษาลืมตาขึ้น เหงื่อเย็นซึมบนใบหน้าผาก ภาพเด็กหญิงในชุดขาวยังคงติดตาราวกับภาพลวงตา เธอพบว่าตัวเองอยู่ในภวังค์ระหว่างความฝันและความเป็นจริง ภาพของน้องจูยังคงชัดเจนในความทรงจำ น้องจูยืนนิ่ง ดวงตาคู่นั้นจ้องมองเมษาอย่างเงียบๆ มือเรียวบาง ยังคงชี้ไปยังผนังห้องที่มีรอยแตกร้าวและคราบสีซีดจาง เสียงกระซิบดังขึ้นในห้วงความคิดของเมษา ความจริงอยู่ตรงนี้ เธอค่อยๆลุกขึ้น มือสั่นเทาเมื่อแตะไปที่ผนังตรงจุดที่น้องจูกำลังชี้ เสียงแผ่นไม้เก่าดังเอียดอาดราวกับกำลังเปิดเผยความลับที่ถูกปกปิดมานานแสนนาน นายตรีประคองลูกสาวด้วยความเป็นห่วง เมษาเป็นอะไรหรือเปล่าลูก ละเมอหรือว่ายังไง เมษาสบตาพ่อ พ่อ มันมีบางอย่างซ่อนอยู่หลังผนังนี้ เสียงเธอฟังดูแน่ใจ ราวกับการบอกเล่าของวิญญาณตนหนึ่ง นายตรีหน้าซีด เขาพยายามปกปิดความรู้สึกบางอย่าง แต่ดวงตากลับบอกถึงความหวาดกลัวที่ซ่อนลึก ลูกคงคิดมากไปเองแหละ นี่มันเป็นแค่บ้านเก่าธรรมดา เขาพยายามปลอบใจ แต่น้ำเสียงกลับสั่นเครือ เมษายังคงจ้องไปที่ผนังห้อง รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่กำลังดึงดูดเธอ ราวกับมีเรื่องราวที่ถูกปิดกั้นรอการเปิดเผย เสียงลมพัดผ่าน ราวกับการตอบรับความตั้งใจของเธอ ความลับที่ถูกฝังกำลังจะถูกเปิดเผย ตอนที่ 5 รอยเลือดที่ซ่อนเร้น แสงสลัวราวกับพลบค่ำภาพในความฝันเริ่มปรากฏชัดเจน น้องจูวัย10 ขวบ ใบหน้าซีดเผือดกำลังถูกลากโดยเงามืดดำ เสียงร้องไห้ ถูกมือใหญ่ๆปิดปาก มือเล็กพยายามดิ้นหนี เงาร่างสูงในเสื้อเชิ้ตสีขาวกำลังลากเธอไปยังห้องมืด กลิ่นอายของความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ช่วยฉันด้วย เสียงแผ่วเบาของน้องจูดังขึ้น แล้วทุกอย่างก็จมลงสู่ความมืดมิด เหลือเพียงเสียงสะอื้นเบาๆที่สะท้อนในห้วงความทรงจำ ผนังห้องเริ่มแยกออก เผยให้เห็นช่องลับหลังตู้เสื้อผ้าเก่า เลือดสีคล้ำบางส่วนยังคงหลงเหลือราวกับเป็นรอยตะปูที่ถูกปกปิดมานาน นายตรีตกใจเมื่อลูกสาวฟื้นขึ้นมาพร้อมกับคำพูดประหลาดอีกครั้ง ฉันรู้แล้ว เขาซ่อนเธอไว้ที่นี่ เมษาเห็นภาพในความฝันราวกับภาพยนตร์ที่ถูกฉายช้าลง น้องจูถูกลากไปที่มุมห้อง เสียงร้องไห้สะอื้นถูกปิดกั้นด้วยมือของใครบางคนในเงามืด ใบหน้าพร่ามัว แต่เธอรู้สึกได้ถึงความโกรธและความชั่วร้าย ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นทุกอย่าง นายตรีสั่นขณะถามลูก เห็นอะไรลูก เมษามองพ่อด้วยสายตาแปลกประหลาด เห็นว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องจู ก็หนูเห็นว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องจู ความเงียบหนักอึ้งปกคลุมห้อง ราวกับความลับที่ถูกเก็บงำมาเนิ่นนานกำลังจะถูกปลดปล่อย ตอนที่ 6 เงามืดแห่งความจริง มือของนายตรีสั่นระริก เหงื่อเย็นซึมเต็มหน้าผาก เครื่องมือช่างหยุดนิ่งทันทีเมื่อเขาเห็นบางสิ่งโผล่ออกมาจากผนังเก่า กระดูกเล็กๆขาวซีดปรากฏราวกับกำลังคืนชีพจากความมืด ขนาดเท่ากับกระดูกของเด็กอายุประมาณ10 ขวบ คุณพระคุณเจ้า นายตรีกระซิบ นี่คือ เมษาร้องออกมาด้วยความตกใจ พ่อ นั่นคือ กระดูกของน้องจู นายตรีตอบเสียงสั่นเครือ ความจริงต้องถูกเปิดเผยในวันนี้แล้วล่ะ กระดูกของเด็กหญิงถูกซ่อนไว้หลังผนังมานานกว่าครึ่งศตวรรษ เมษาเห็นภาพวาบหนึ่ง ใบหน้าของคนที่ก่อเหตุเป็นใครบางคนที่เธอรู้จัก พ่อ มีใครสักคนในครอบครัวเรารู้เรื่องนี้ ตอนที่ 6 เงามืดแห่งความจริง บรรยากาศในห้องเงียบสนิท เสียงหายใจของทั้งคู่ดังเป็นจังหวะ นายตรีจ้องมองกระดูกเล็กๆ ด้วยสายตาเศร้าหมอง มือสั่นเทาเมื่อหยิบชิ้นกระดูกขึ้นมา นายตรียกมือที่สั่นเทาขึ้น กระดูกเล็กๆวางอยู่บนฝ่ามือ แสงจันทร์สลัวสลัวส่องกระทบ ทำให้เห็นรอยแตกร้าวอย่างชัดเจน นี่คือหลักฐาน เขาพึมพำน้ำเสียงแหบพร่า มันอยู่ที่นี่มานานแล้วนี่ แต่ไม่มีใครเคยรู้ นายตรีจ้องมองกระดูกเล็กๆ น้ำตาเริ่มคลอ มือสั่นระริกขณะถือกระดูกนั้น ลุงสม เขาเอ่ยเสียงสั่น ลุงทำบาปอะไรไว้เนี่ย เมษาค่อยๆเข้าใกล้ สัมผัสได้ถึงความเศร้าหมองในน้ำเสียงของพ่อ กระดูกเล็กๆนี้เป็นเพียงหลักฐานเดียวที่เหลือจากชีวิตอันน่าอนาถของน้องจู พ่อ เมษากอดพ่ออย่างปลอบประโลม น้ำตาของนายตรีไหลริน เขาคิดถึงความโหดร้ายที่เกิดขึ้นมา50 ปีก่อน ความลับที่ถูกกลบฝังมานาน น้องจูในเวลานั้น น่าจะเป็นเด็กผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันกับพ่อ ลุงของพ่อเอง เขาสะอื้น เขาไม่ควรทำเช่นนี้เลย กระดูกเล็กๆนิ่งสงบ แต่ซ่อนเรื่องราวอันน่าเศร้า เมษาและก้อย มองตามสายตาของนายตรี รู้สึกถึงความหนาวเหน็บแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เรื่องราวของบ้านหลังนี้ เขาเริ่มเล่า มันยาวนานและมืดมนกว่าที่พวกเธอคิด เมษาเห็นภาพความทรงจำวาบขึ้น ใบหน้าของลุงคนหนึ่งที่เคยเห็นในอัลบั้มครอบครัว สายตาดุร้ายและแฝงไว้ด้วยความลับอันน่าสะพรึงกลัว ตอนที่ 7 รอยต่อสุดท้าย เมษาค่อยๆเรียบเรียงเรื่องราวที่เห็นเล่าให้กับพ่อฟัง ถึงภาพที่เห็นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นายตรีหน้าซีดลงทันที เขาหยิบอัลบั้มรูปเก่าออกมาและชี้ไปที่ภาพชายคนหนึ่ง คนนี้เป็นลุงของพ่อ หายสาบสูญไปเมื่อ50 ปีก่อนเหมือนกัน นายตรีเปิดอัลบั้มรูปเก่า มือสั่นเทา รูปชายหนุ่มในภาพ สวมเสื้อเชิ้ตขาว ยิ้มกว้างราวกับไม่มีความกังวลใดๆ เขาชื่อลุงสม หายตัวไปราวกับโผล่เข้าไปในความมืด ลูกเห็นเขาอยู่ในห้องคืนนั้น พ่อคงต้องเล่าเรื่องจริงแล้วสินะ เสียงหายใจในห้องเริ่มแผ่วเบา ความลับกำลังจะถูกเปิดเผย ใบหน้าของชายในรูปภาพ ตรงกับภาพลางๆที่เมษาเห็นในความทรงจำ ลุงของนายตรีเคยเป็นคนร้ายที่ฆาตกรรมน้องจู เด็กหญิงวัย10 ขวบเมื่อ50 ปีก่อน เพราะความลับอันน่าอับอายที่เขาพยายามปกปิด น้ำเสียงของนายตรีสั่นเครือเล่าด้วยความยากลำบาก เมื่อ50 ปีก่อน ลุงสมชายมีความสัมพันธ์ลับๆกับเพื่อนบ้าน น้องจูเป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่บังเอิญมารับรู้เข้า เมษาสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวในน้ำเสียงของพ่อ คืนนั้น นายตรีสูดหายใจลึก สมชายทำบางอย่างที่มิอาจให้ใครรู้ได้ เขาฆ่าน้องจูและฝังร่างเธอใต้มูลี่หน้าต่างบานนี้ ที่ไม่มีใครสังเกต ก็คงจะเป็นเพราะว่า มันเป็นผนังห้อง ก็เลยไม่มีใครพบศพของน้องจู จนกระทั่งทุกวันนี้ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่าง เงาดำมืดมิด ราวกับกำลังซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัว และตอนนี้น้องจูคงกำลังตามหาความยุติธรรมให้กับตัวเองอยู่ ตอนนั้นทุกคนในครอบครัวของเรารู้ แต่ไม่มีใครกล้าพูด ปู่กับย่าของพ่อ รู้ว่าลุงทำผิด แต่กลัวความอับอาย กลัวชื่อเสียงของวงตระกูลจะเสื่อมเสีย เราเคยอยู่ที่นี่มานานแล้ว อยู่ในละแวกนี้ และตอนนี้น้องจู ควรต้องได้รับความยุติธรรมแล้วล่ะ เมษากอดพ่ออย่างปลอบโยน รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ถูกซ่อนเร้นมานาน เมษาและพ่อตัดสินใจแจ้งตำรวจ เปิดโปงความจริง แม้จะทำให้ชื่อเสียงครอบครัวต้องเสื่อมเสีย แต่พวกเขาเชื่อว่านี่คือความยุติธรรมที่น้องจูสมควรได้รับ